เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 8 พฤศจิกายน ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่น นายชัชชัย งามวิวัฒน์อนันต์ หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนพรรคการเมือง กกต.ขอนแก่น ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงาน กกต.ขอนแก่น รับมอบหนังสือการให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีตัวแทนชาวบ้านจากหลากหลายอำเภอในจังหวัดขอนแก่นจำนวนมาก มาให้กำลังใจพร้อมทั้งชี้แจงการเลือกตั้งนายกอบจ.ขอนแก่นครั้งนี้กับสื่อมวลชนว่ามีแนวโน้มจะทุจริต อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องสอบสวน ไต่สวน เรื่องร้องคัดค้านที่มีอยู่ด้วยความเป็นกลาง สุจริต เที่ยงธรรม และยึดตามหลักกฎหมายเลือกตั้ง
มามื้อนี้เพื่อมาเป็นกำลังแรงใจให้กกต.ค่ะ ให้เพิ่นทำงานตรวจสอบแบบยุติธรรมค่ะ การที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว คิดว่ามันบ่ยุติธรรมปานใดค่ะ มันบ่โปร่งใสค่ะ อาทิเช่นได้ยินข่าวว่า 50 บาทก็ชนะได้ค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็เลยมา เป็นกำลังแรงใจให้กกต.เพิ่นได้ทำงานแบบโปร่งใสค่ะบ่ได้มากดดันกกต.นะคะ มาเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นค่ะ
กับผมในนาม หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมืองสำนักงานกกต.จังหวัดตรังคุณชัชชัยงามวิวัฒนานันท์นะครับผู้แทนท่านผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดขอนแก่น ได้มาเป็นตัวแทนในการรับมอบหนังสือเกี่ยวกับการให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เราก็จะ ดำเนินการสืบสวนและไต่สวนเรื่องร้องคัดค้านที่มีอยู่นะครับด้วยความเป็นกลางสุจริตและเที่ยงธรรมและยึด ตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะฮะ ไว้วางใจได้ว่าเราจะทำงานด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับเป็นไปตามกฎหมาย